เริ่มจากพี่ตุ๋ยก่อนเลย พี่ตุ๋ยครับ
ครับผม
ใกล้แล้วเราคืออีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวจะได้รับชมพร้อมกันทั่วโลกเลยนะครับทาง
ครับ
Prime Video กับ Congrats My Ex ลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่าพี่ตุ๋ยในฐานะผู้กำกับรู้สึกไงบ้าง
เอ่อตื่นเต้นมากครับ
<laughs> บอกได้คำเดียวว่าตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากครับ
โปรเจกต์นี้เตรียมเป็นปี
ใช่เตรียมมานานที่จริงก็หลายปีอยู่นะพี่ครับหลายปีเลย
อ๋อฮะ
ก็วันนี้เหมือนเอ่อกำลังจะคลอดลูกครับ
เออกำลังจะคลอดลูกในอีกไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับอ่ะเราติดตามกันเลยนะฮะ
ครับ
คุณรัชวินครับเป็นไงฮะคาดหวังยังไงกับ feedback ของเรื่องนี้ฮะ
ก็อยากให้คนดูสนุกกันหนังเรื่องนี้นะครับเพราะเราตั้งใจพิถีพิถันหนังนี้มากนะก็อยากจะให้ดูแล้วมีความสุขครับผม
อ่าฮะ มีความสุขแน่นอนมีความสุข
ใช่ครับผมยิ้มแย้มและมีความสุขกัน
อ่าฮะเพราะเป็นสไตล์แบบ romantic comedy
ใช่ครับ
เป็นหนังไทยกลิ่นอายบอลลีวูดด้วย
ใช่ครับ
อ่าฮะ คุณกุลเทพบ้างนะครับเป็นไงบ้างครับตอนนี้คนมากันเยอะมากและคือทุกหน้าจอ dominate ไปด้วย Congrats My Ex หมดเลยรู้สึกไงบ้างครับกับบรรยากาศตอนนี้ฮะ
ก็โอเคบรรยากาศสนุกสนานมากเลยครับก็แฟนคลับมากันเยอะมากก็มีความสุขครับดีใจแล้วก็เอ่อผมว่าสนุกสนานนะก็
อ่าฮะ
บัสมันก็ดีมากๆเลยแล้วทุกคนก็นักนักแสดงเองก็ยังไม่ได้ดูหนังเขาก็บอกว่าเอออยากดูแล้ว
เยี่ยมครับ อยากดูแล้วอยากดูแล้วใช่แล้วอันนี้คือ buzz เท่าที่เห็นตอนนี้ดีมากแล้วแต่เอาให้แบบทะยานขึ้นไปเลยทุก dominate ทุกแบบโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มเลยนะครับ hashtag congrats my ex แล้วก็ hashtag prime video th เลยนะครับมาที่คุณพรชัยกันบ้างนะครับขออนุญาตให้เล่าถึงความพิเศษ spoil สักเล็กน้อยเดี๋ยวเราได้ชมกันแล้วคืนนี้ภายในเที่ยงคืนนี้นะครับกับ Prime Video ทั่วทั้งโลกใบนี้เลยนะครับอยากสอบถามความพิเศษของเรื่องนี้ฮะ
ครับ ก็ในส่วนของ ภาพยนตร์เรื่อง Congratulations My Ex เนี่ยคือผมว่า คนไทยแล้วกันเรามีความสนุกในตัวค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ คนอินเดียก็มีความสนุกในตัวเหมือนกัน ในเมื่อความสนุกบวกกับความสนุกเนี่ยมันไม่ใช่แค่แค่สองแล้วอาจจะคูณเป็นเป็นทวีคูณยังไงผมว่าเรื่องนี้มันจะมอบทั้งความสนุกนะครับแล้วก็มีความน่ารักของน้องไบร์ทนะครับน้องเบลล่าอยู่ในนั้นนะฮะก็อย่าลืมแฟนๆนะฮะ Prime Video นะฮะสมัครเลยนะฮะวันนี้พรุ่งนี้ได้ดูแล้วฮะ
เอ
ครับ
อ
ขอบคุณครับ
ผมว่าถ้าอยู่ตรงนี้แล้วคืนนี้แหละฮะเที่ยงคืนเต้นปุ๊บเขาดูกันแน่นอนนะครับนี่แหละครับกับบุคคลเบื้องหลังสำคัญทั้งสี่นะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่ท่านด้วยขอบคุณมากครับ พี่ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปคว้ากล้องเขาขนาดนั้นเลย <laughs> โอเคโอเค เอาเหรอฮะโอเคได้ได้ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มามามา
สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย เป็นยังไงตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น
เนอะคนมากันเยอะมาก
ใช่ แล้วก็อยากจะเป็นครั้งแรกที่ได้ดูภาพยนตร์เต็มๆ ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
ถูก อ๋อนี่คือเท่าที่เล่นมาคือยังไม่ได้ได้ดูเต็มๆเลย
ยังค่ะ มีโอกาสแค่ไปดูตอนลงเสียงใส่เสียงนิดหน่อยแต่ภาพยนตร์เต็มๆยังไม่ได้ดูใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ รอรอดูตรงไหนอะไร เป็นพิเศษ
เราดูตรงไหนอะไรเป็นพิเศษ
ถามคำถามว่าอะไรนะครับมัวแต่ช็อตช็อตช็อตกล้องอยู่ค่ะกล้องเยอะ
มีซีนไหนแบบจะขายให้เขาแบบเตรียมดูเป็นพิเศษบ้างไหม
เออ
บอกเลยว่าทุกซีนตาห้ามกระพริบถ้าใครพกไม้ขีดมาคือง้างเลยอะง้างตาไปเลยอย่างนี้เลยจ้า
ต้องง้างด้วยไม่ต้องง้างด้วยไม่กี่กันเลยทีเดียวนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ แล้ว
พี่เฟิร์นล่ะมีซีนไหนเป็นพิเศษฮะอันนี้ก็แบบว่าพูดแบบภาพรวมอะไรอย่างเงี้ย
ขา ซีนไหนเป็นพิเศษใช่ไหมอยากให้จับตาดูซีนที่มันมีความแบบปกติเราเคยดูภาพยนตร์อินเดียเนี้ยเราจะเห็นเขาที่เขาชอบเต้นกันใช่ไหม
เออ เออ เออเออใช่ใช่ใช่
แต่ไม่น่าเชื่อนักแสดงไทยเราไม่ว่าจะเป็นพี่เบลล่าพี่ไบร์ทรวมถึงใบเฟิร์นปิงปองเต้นแบบอินเดียสุดคุณเคยดูพวกแบบคังคูบงคูใบไหม
อย่างนั้นเลยเหรอ เออ
ที่แบบจึ๊กยักจึ๊กยักดิฉันคอเคล็ดกันมาแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ซ้อมเต้นหลายอาทิตย์มาก
นี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
่
ถ้าใครรอว่าอยากมีซีนเต้นไหมไบร์ทเบลล่าแล้วก็พระเอกอินเดียนางเอกอินเดียจะเต้นไหมอ้อโหผมนี่คือถ้าเต้นตรงนี้คือผมฉีก
โอ้โห
เอางี้ดีกว่าสิบห้านาทีแรกอ่ะก่อนที่พี่ไบร์ทพี่เบลล่าเต้นแล้วก็มาเฮียแล้วก็แอนนาเต้นอ่ะเราสองคนเต้นก่อน
โอ้ เปิดเลย
ใช่ค่ะแต่ต้องไปคอยดูในโรงภาพยนตร์
นี่ เออโอเคโอเคเอาเป็นว่าฉากเต้นคืออลังการ
ถูกต้องค่ะ
อลังการสไตล์แบบว่าอินเดียสไตล์บอลิวูดเลย
ใช่เลยพี่แบบ
โอเคอ่ะเดี๋ยวได้ดูพร้อมๆกันเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณมากพี่เฟิร์นพี่ปิงปองขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
Welcome to Bangkok.
Thank you so much.
Uh-huh. How are you guys? Are you guys excited? Because we are just moments away, hours away from the entire world watching Congrats My Ex tonight.
Oh, there's been a lot of excitement. Now it comes down to a little bit of nervousness. How is everyone going to respond? And a film that's been made with a lot of love.
A lot of love?
A lot of love.
Uh-huh.
Indian and Thai love.
เออ Indian Thai Love นี่คุณมาแฮบอกว่าตื่นเต้นมากๆนะครับเพราะว่าเป็นภาพยนตร์ที่ทำด้วยความรักเลยเป็นความรักแบบเป็นความรักของไทยความรักของอินเดียนะฮะอ่าฮะอ่ะเนอะ
That love and the hard work that we put into the film, I think we're going to witness it finally, and I'm super excited for it.
อืมนี่แหละแล้วก็ความรักทั้งหมดนะครับที่ใส่เข้าไปในภาพยนตร์เรื่องนี้ เดี๋ยวจะได้ชมพร้อมๆกัน Of course, and you guys, of course, the, the crew and the cast will be among the first in Thailand who's going to be able to watch. Are you ready? Yes. Yes. <laughs> Fingers crossed, right? It's gonna be good. It's gonna be good. All right. So enjoy the rest of the night, and I'll see you in the theater. All right.
See you.
ขอบคุณครับคุณมาและคุณอาริยาขอบคุณครับสวัสดีครับพี่เบล สวัสดีครับพี่ไบร
สวัสดีครับพี่เบลสวัสดีครับ
ท์ พี่เบล พี่เบลล่าทักทายทุกคนหน่อยเร็วมากันเยอะมาก ได้ครับอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เบลล่ารานีค่ะ
เออ
ครับผมสวัสดีครับไบร์ทวชิรวิชญ์ครับ
ตื่นเต้นไหมฮะทั้งสองท่านพี่เบลตื่นเต้นนะคนมากันเยอะขนาดนี้มาให้กำลังใจกับ Congrats My Ex ครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ จะได้ดูพร้อมทุกคนค่ะ
ใช่
เนอะ
ใช่ครับพวกเราสองคนคือนัดกันว่าเดี๋ยวเรามาดูวันนี้พร้อมกับทุกคนในโรงภาพยนตร์ดีกว่า
ว้าว
เราไม่ได้เห็นสักซีนเลย
อ๋อยังไม่เห็นซีนเลยด้วย นี่ใครที่มีตั๋วกำไว้ให้แน่นๆนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในโรงภาพยนตร์เห็นแน่นอน แล้วเมื่อกี้พี่เฟิร์นแล้วก็พี่ปิงปอง spoil ไว้บอกว่ามีฉากเต้นแบบสนุกสนานสไตล์ Indian dance เยอะมากใช่ไหมเล่าเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆคือเรามีโอกาสเห็นจากในฟุตอะไรเงี้ยครับคือมันรู้ยิ่งใหญ่อลังการมากตอนนี้ก็คือแบบตั้งตารอดูอันที่เป็นแบบนั้นแบบ complete
complete
ใช่
คือซ้อมเยอะมากเลยค่ะสำหรับฉากเต้น
เหรอ
แล้วก็ถ่ายกันสองวัน แค่การเต้นเท่านั้นสองวัน
สองวัน
ใช่ค่ะ
โอ้วันนี้ต้องน่าจะ burn แคลอรี่กันไปเยอะเลยนะฮะเนี่ย
เขารอผมอยู่ผมเต้นผิดแล้วเต้นผิดอีก
ไม่จริงเออ ใครรอดูฉากเต้นของพี่เบลล่าแล้วก็พี่ไบรท์บ้าง เมื่อกี้พี่ปิงปองบอกว่า คือถ้าเต้นตรงนี้คือผมขาดแน่นอนอ่ะ
เหรอคะ
ขนาดนั้นเลย
อยากเห็นจังเลย
เอาล่ะก็เดี๋ยวได้ชมพร้อมกันนะ ในโรงภาพยนตร์กันก่อนค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็ทั่วโลกเลยนะครับที่ Prime Video ค่ำคืนนี้แล้วนะฮะเที่ยงคืนเป็นต้นไปคือวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับทั้งสองท่านพร้อมนะ
พร้อมครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วเชิญที่โรงภาพยนตร์ได้เลยขอเสียงปรบมือได้หนึ่งครั้งครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ เริ่มเลยวันนี้กับเป็นเรียกว่าเป็นภาพยนตร์ใน Prime เป็นยังไงฮะสำหรับวันนี้บอกตื่นเต้นกันมาก
แล้วทำไมคุณ ทำไมคนอื่นเขานั่งกันตรงนั้นแล้วทำไมเธอมาอยู่ตรงนี้เลย
ตัวแม่
ตัวแม่เวอร์
ยังไง
คะคุณเบลล่าคุณไบรท์
เอาเบลล่าไบรท์โปรเจกต์นี้
ถามถาม
เอาโปรเจกต์นี้โปรเจกต์นี้ยังไง
โปรเจกต์ที่เราซุ่มกันมาเนาะเราถ่ายกันมาเออเกือบปีแล้วค่ะแล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้ทุกคนจะได้ดูแล้วค่ะเพราะว่าคือตอนที่เราถ่ายอ่ะมันสนุกมากๆเลยค่ะสนุกตั้งแต่บทสนุกตั้งแต่ไวส์การทำงานนักแสดงต่างๆมันเป็นความปั่นป่วนที่อยากให้ทุกคนได้ดูกัน
เออพี่ไบร์ทล่ะกับพี่ไบร์ทล่ะครับพี่ไบร์ทล่ะเรื่องนี้เป็นยังไง
สนุกครับสนุกมากเลยครับจริงๆเป็นอีกเป็นเรื่องที่ผมได้ลองทำอะไรใหม่ๆหลายอย่างมากๆแบบว่าเพราะในเรื่องมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีความสามารถเยอะอะไรเงี้ยก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆในการถ่ายทำแล้วก็ขอบคุณพี่ปอที่ทำให้ผมมีความสุขตลอด
เอ้ย
อย่าจูบ
ซีนหวานซีนหวานแล้วเร็วหวาน
ขออีกทีนึงขอขอบคุณใหม่ขอขอบคุณใหม่ขอขอบคุณใหม่
เอาใหม่สามสองหนึ่ง
ขอบคุณพี่ปอ
ซีนหวาน เออแล้วเรื่องเรื่องนี้ยังไงเออเห็นเขาบอกว่า
เขาคู่กันสองคนนะ
หรอ
นี่อันนี้อันนี้อันนี้
หญิงหญิงอันนี้ให้ชาย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ยูริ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 กับวายวายผสมผสานเลยเรื่องนี้
ใช่ใช่
โทษนะ
เละเทะ
เดี๋ยวคนไม่ดูค่ะ
อ่ะแล้วเล่าเล่าเรื่องราวนิดนึงว่าเป็นยังไงพี่พี่ไบร์ทหรือพี่พี่เบลก็ได้
ก็เอ่อ เรารับบทเป็นลิสานะคะ ก็เป็นนักจัดงานแต่งงานค่ะที่บังเอิญจะต้องมาจัดงานแต่งงานให้กับแฟนเก่า
เออ
มันก็จะมีอุปสรรคอะไรหลาย ๆ อย่างในนั้นใช่ไหมคะรวมถึงแบบเออระหว่างที่ระหว่างที่จัดงานเนี่ยมันก็เกิดปัญหา เราก็เลยดึงแฟนเก่าอีกคนนึงของเรา
มาร่วม
มาช่วยงานของเรา
น่า
ก็จะเป็นแบบการจัดงานแต่งงานแบบอินเดีย ซึ่งเอ่อทางเราก็ไม่เคยจัดมาก่อนอะไรต่างๆ ซึ่งงานอินเดียมันก็จะมีความยากมี detail มันก็เลยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเยอะมากระหว่าง
เออ
รวมถึงเราที่ยัง move on ไม่ได้เรายัง
อ่า
move on ไม่ได้
ส่วนฉัน
ยังไงล่ะ
หมูไปกินอาหารค่ะ กับข้าวอร่อย
ไม่เข้าฉากเลยเหรอ
โอ้ยเข้าฉากเนี้ยคือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือหาคอนเทนต์ใน
อ่า
ในซีในกอง
อ่า
ไปก่อนไปก่อน
ทำงานเอาสังคม
อยู่แล้วอ่ะไปไปก่อนกับบทบทแฟนเก่าเป็นยังไงฮะเรื่องสำหรับบทเรื่องบทบาทนี่เป็นยังไงฮะ
ก็จริง ๆ เล่นเป็นอย่างที่บอกเป็นแฟนเก่าเขาแล้วก็จริง ๆ ตอนที่ไม่รู้ spoil ไปนะหมายถึงว่าตอนที่เหมือนจบกันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เราก็จะมีความงอนๆมีความแบบอะไรเขาแต่เราก็ก็ก็มาช่วยแหละอะไรเงี้ย
แต่ยังมี
แสดงว่าเรา
เยื่อใยยังมีเยื่อใย
แสดงว่าเราก็ยังไม่ move on เหมือนกันหรือเปล่า
อยากให้ไปดู
อ่าเดี๋ยว spoil เนาะ
น่ารักนะคือนางอ่ะ มีความแบบเล่น comedy
นั่นไง
แต่ feel เราเราก็ดูแบบว่าเออมันก็ได้ comedy ของเขา แต่มันก็ยังมีความคิด character ความเท่หรืออะไรเหมือน
ความคิด
ในหัวของเขาเขาคิดอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยมันเป็นรสชาติที่มันน่าดูลองไปดูในโรง
ดูแล้วเหรอเราอะ
เขาบอกสิ่งที่ง่ายที่สุดของไบร์ทคือการเต้น
เต้น
ง่ายเหรอครับ
เขาบอกเออ
นี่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 จะ
เมื่อกี้เขาเขาส่งคำถามมาว่า
ขั้นแรกอันนี้คือพูดถึงขั้นแรกอ่ะให้ใบเฟิร์นบอกให้ใบเฟิร์นการ
ใบเฟิร์นอธิบายการเต้นของไบร์ทหน่อย
จริงอ่ะเราอ่ะเห็นกันมาตั้งแต่ซ้อมแล้ว เราอ่ะเป็นห่วงน้องในระดับหนึ่งในตอนซ้อมเราก็คอยมองมันตลอดว่าไบร์ทไหวไหมแต่ว่าบางทีก็พูดบ้างไม่พูดบ้าง
อ่า
ไหวไหมพวกไหวไหมไหวไหมวัยรุ่น
อ่า
ช่วยน้องแต่พอเราได้ซ้อมเต้นกันไปแล้วปรากฏว่าผิดคาด
เป็น
เต้นได้ดีเลย
คนที่คิดเองหนักสุดๆ
หนักสุด
ก็คนก็ซ้อมเต้นอ่ะเขานัดมาซ้อมเต้นตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงเสร็จตอนประมาณคือเวลาจะบอกเป๊ะๆเลยว่า สิบเอ็ดโมงเสร็จประมาณสี่โมงเย็นตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเย็นสี่โมงเย็น
เออ
กินข้าวให้พักกินพักกินข้าวเมื่อไหร่อะพี่
อยากพักตลอด
พักกินข้าวกี่โมงผมไปเข้าห้องน้ำได้ไหมเคยเห็นเด็กที่แบบอยากเรียนแบบไม่ชอบเรียนเลขไหม
อ่า
จะหาเรื่องออกไปห้องน้ำมันจะเล่นเจ็ดเด็กของเขา
แต่ในกองเขาบอกว่าในกอง
จำเลยอยาก
แต่ว่าในกองในกองเขาบอกว่าเฟิร์นนี่ก็คือทำหน้าที่เป็นโค้ช acting ให้กับทุกคนแล้วก็การเต้นด้วยเลย
เรียกได้ว่าเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ หนึ่งจุดหนึ่ง
เออ
ผู้ช่วยผู้กำกับ หนึ่งจุดหนึ่ง
อ่า
ก็คือแบบว่าสรรหาก็คือแบบเอ้ยอันนี้ไม่ได้นะนี่น้อย อันนี้เบาไป
อ่า
ขอเล่นระดับ แปดจุดสอง คือต้องบอกด้วยว่าความความเข้มข้นหรือความชัดของการเล่นเนี่ย แปดจุดสอง นะพี่ไม่เอาพี่ไม่เอาเก้านะไบร์ทพี่เอาแค่ แปดจุดสอง
มากกว่านั้นมันล้น
ด้วยความเป็นรุ่นพี่แล้วเรื่องสุดท้ายเราจะอำลาวงการแล้วด้วย
ด้วยค่ะ
ใครพูดแบบนั้น มันเหมือนอยู่แล้ว
เพราะว่าตอนนี้เขาหันเหไปทางว่าอะไรที่เกี่ยวกับว่าเป็นโหดเป็นไลฟ์ entertain แบบใหม่
นั่นไง
อาเบอาเบจ๋า
ยังไม่ไปจ้า
เบลล่าเบลล่าเบลล่า
อาเบจ๋าการร่วมงานกับฝั่งบอลิวูดเป็นไงบ้างจ๊ะ
เออเป็นอะไรที่ใหม่ ๆ มากเลยเนาะก็ดีค่ะเขา professional มากแล้วก็เหมือนโดยเฉพาะไอ้พวกฉากเต้นแล้วก็การ acting เนี่ยก็คือจะมีทีมบอลิวูดมากำกับให้พวกเราหมดเลยเพลงเพลงอะไรต่างๆ ฉะนั้นก็คือมันได้กลิ่นอายความเป็นอินเดียแบบเต็มๆ แน่ๆ
แล้วมาเฮียกับแอนนาเขาก็น่ารักด้วยตอนแรกเราก็เกรงๆว่าเราจะแบบเขาจะคุยกับเราไหมเขาจะรู้เขาไม่รู้จักเราเราเป็นใครอะไรเงี้ยเราก็ไม่ไม่ค่อยกล้าเข้าไปเงี้ยแต่ปิงปองอ่ะจะเป็นคนเหมือนทูตสัมพันธ์
ไม่ไม่ตี
ที่ทำให้แบบชาวชาวอินเดียกับเนี่ยชาวไทยได้แบบ
ได้จูนกันติด
เราทำหน้าที่ทูตในกองด้วยเหรอ
พูดภาษาอังกฤษด้วย
คือพูดภาษาอังกฤษสื่อสารกันเลย
ยกตัวอย่างได้ไหม
อาทิเช่นอาทิเช่น
Hi, you hungry? I have this sauce very sweet. Yes คือเอาแฮมเบอร์เกอร์ไปจากตรงนี้เลยให้เขาเลยคือว่าคือพูดไม่รู้เรื่อง แต่ว่าใจมันอยากจะพูดพูดไปก่อน และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่นิสัยแต่เป็นสันดานของเรามันโตในวงไพ่ท้ายซอย คนเขาก็จอยกันอยู่แล้วแต่เราอยากให้จอยกันมากขึ้นก็เลยดึงคนนั้นมา
คนนี้มา
แล้วก็
ปั๊บปั๊บ
enjoy สนุกสนาน
อ่ะสุดท้ายพี่บายฝากนิดหนึ่งละกัน กับอันนี้ผลงานเรื่องแรกของพวกเราที่คู่เจอกันด้วย
ได้ครับผม Congrats My Ex นะครับลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่าครับผมก็อย่างที่บอกว่าเรานักแสดงทุกคนเนี่ยตอนที่เราทำเราตั้งใจกันมากๆทีมงานทุกคนนะครับเบื้องหลังทุกคนเราตั้งใจมากๆที่สำคัญบทสนุกมากวายในกองดีมากพวกผมเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องจะต้องสนุกไม่แพ้กับที่พวกเรารู้สึกแน่นอนยังไงฝากด้วยครับผม สิบหก พฤศจิกายนนี้ครับ Prime Video ครับ
เย้